รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสรุปเลขเด็ดเลขมาแรงจากทั่วไทยรวมเลขจากทุกสำนักเลขเซียนหวยเลขคำชะโนดงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ช้างป่าอ่างลือนายบุกกินกล้วยหน้าบ้านเลขที่สามสิบหกหมู่สิบเอ็ดได้เลขสามหกหนึ่งหนึ่ง สามหกหนึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช้างป่าจากเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาอ่างลือนายที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่ข้ามฝั่งมาหากินและไม่ยอมกลับถิ่นได้มายืนกินต้นกล้วยที่หน้าบ้านเลขที่สามสิบหกหมู่สิบเอ็ดตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้จากนั้นช้างป่าก็พังรั้วบ้านเสียหายไปสองหลังผู้สื่อข่าวไปที่บ้านเลขที่ดังกล่าวก็พบรอยช้างป่าหักกล้วยกินริมถนนอยู่หน้าบ้านและก็กินต้นกล้วยจนหมดช้างป่าก็เดินไปฝั่งตรงข้ามเจ้าของบ้านไม่อยู่พังกำแพงปูนเสียหายไปสองช่องและหักโค่นต้นไม้อีกสามต้นแล้วก็เดินไปในความมืดขณะที่ข้างบ้านของเพื่อนบ้านอีกหลังก็พบรอยช้างหักโค่นต้นขนุนไปหนึ่งต้นแล้วก็เจอรอยช้างเดินแทรกเข้ามาข้างบ้านด้วย สอง ขอพรพระเงินพระทองวัดสว่างอารมณ์ล้วงไหได้เลขเด็ดเจ็ดสองสองหกเจ็ดสองหก ที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมีสาธุชนนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอโชคลาภเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากโดยพระครูยติธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ได้ประกอบพิธีลงยันต์หลังมือเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลและพิธีสาวน้ำตาเทียนโดยมีสาธุชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากก่อนเริ่มพิธีมีการสวดมนต์ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุชนก็เข้าคิวต่อแถวลงยันต์หลังมือและก็วางมือจรดเอาไว้ที่มังกรรูปปั้นหลวงพ่อแป๊ะก็เจิมแป้งสีชมพูวาดเป็นอักขระยันต์เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลตามความเชื่อจะสามารถนำพาโชคลาภความสุขความเจริญความรุ่งเรืองมาให้กับผู้เข้าร่วมพิธีตามความเชื่อซึ่งในครั้งนี้นายวุฒินัทได้ล้วงไข่ในไหได้หมายเลขเจ็ดสองหกก็เป็นเลขที่ชื่นชอบเลขในดวงใจก็เลยนำไปซื้อเลขเด็ดเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดกันต่อไป สาม ขอพรพระหลวงพ่อใหญ่ขอลุ้นโชคเลขเด็ดเลขหางประทัดสองสองและสามศูนย์แปด จากกรณีผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลที่หนึ่งคือแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวหกเก้าเก้า เก้าหกหนึ่งเลขท้ายสามตัวสี่สี่แปด สี่เจ็ดเจ็ดเลขท้ายสองตัวสองสามซึ่งหลังประกาศรางวัลก็มีชาวบ้านผู้โชคดีจำนวนมากเนื่องจากเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาชาวบ้านมาทำบุญกราบไหว้สักการะหลวงพ่อใหญ่แล้วก็จุดประทัดไป หนึ่งหมื่น นัดปรากฏว่าเลขหางประทัดคือเจ็ดเก้าและศูนย์แปดสาม จนล่าสุดผู้ได้รับโชคก็เข้าไปแก้บนนำน้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็คข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมน้ำอัดลมหกแพ็คหมูกระทะสิบชุดประทัดอีก หนึ่งหมื่น นัดมาที่นาวิหารหลวงพ่อใหญ่ซึ่งชาวบ้านผู้โชคดีอีกกว่าสิบคนก็มาจุดธูปถวายแก้บนหลวงพ่อใหญ่ หลังจากกราบหลวงพ่อใหญ่ถวายชุดแก้บนกันเสร็จประทัด หนึ่งหมื่น นัดจุดไปแล้ว ปรากฏเลขหางประทัดคือ สองสองสามศูนย์แปด ต้องทำให้อึ้งเพราะก่อนจุดประทัดก็จุดเลขธูปเสี่ยงโชคไว้กับหลวงพ่อใหญ่ด้วย สี่ สองเลขเด็ดงานบุญหลวงปู่เจียมส่องทะเบียนรถ แปดสองเจ็ดหกเก้าหนึ่งเจ็ด งานบุญฉลองพุทธเจดีย์อุดมวรเวทอาจาริยานุสรณ์วัดอินทราสุขรามบ้านหนองยาวตำบลกระเทียมอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ได้มีงานบุญใหญ่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในงานพุทธเจดีย์เป็นพิธียกฉัตรอัญเชิญพระพุทธรูปประจำทั้งสี่ทิศพิธีเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่เจียมอติสโยที่ชาวบ้านและลูกศิษย์เลื่อมใสในหลวงปู่เจียมก็หลั่งไหลมาช่วยเตรียมงานขอหวยส่องรถเครนในพิธียกฉัตรอัญเชิญพระพุทธรูปสี่ทิศเลขทะเบียนรถก็คือ แปดสอง เก้าหนึ่งเจ็ดหก ก็นำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขมาแรงงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขจากเซียนหวยหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นจักดุยพรันเจ๊ฟองเบียร์เลขลุงตู่เลขดาราเลขนางงามเลขแม่น้ำหนึ่งสรุปรวมไว้ที่นี่แล้วหมอปลายตั้งศาลตะเคียนห้าหลังพร้อมล้วงไหโชว์เลขเด็ด หมอปลายพายกระซิบหมอดูยมทูตจิตสื่อยมบาลคนดังเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหมอปลายพายกระซิบมาตั้งศาลให้แม่ตะเคียนห้าหลัง ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือโดยหมอปลายรับปากแม่ตะเคียนเอาไว้โดยมาถ่ายรายการแล้วพูดไม่ออกปากไวไปหน่อยเผลอพูดลบหลู่ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดหนองเสือปทุมธานีก็มีประชาชนแฟนคลับไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครั้งนี้หมอปลายมีการล้วงไหเลขเด็ดเอาโชคเอาลาภให้กับประชาชนชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมพิธีได้เลขหกสี่ก็มีแฟนคลับและผู้เข้าร่วมพิธีนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันต่อไป ตีเลขเลขสองตัวหกสี่สี่หกเลขสามตัวหกสี่ศูนย์ เลขตารางหวยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสองเลขตารางหวยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดต้องห้ามพลาดเลขเด็ดจากอาจารย์ดังงวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างไปดูกันได้เลยสำหรับเลขตารางหวยจากอาจารย์ดังในงวดนี้ได้แก่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หก ศูนย์ สามารถนำไปตีเลขจับคู่เลขเพื่อใช้เป็นเลขเด็ดงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้เลยสามารถติดตามเลขเด็ดจากทั่วไทยในงวดนี้สามารถกดดูเลขได้ที่เลขดังเลขเด็ดกับ ไอ เอ็น เอ็น ลอตเตอรี่ สถิติหวยย้อนหลังสิบปีงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ย้อนหลังสิบปีของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกรางวัลที่หนึ่ง สอง เก้า เจ็ จ็ดสี่หนึ่งหนึ่งเลขหน้าสามตัวหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเลขท้ายสามตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกสี่เลขท้ายสองตัวเก้าสองงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ารางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดเลขหน้าสามตัวศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่สองเลขท้ายสามตัวห้าศูนย์เก้าสี่แปดห้าเลขท้ายสองตัวสามศูนย์ งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดเลขหน้าสามตัวหกศูนย์ห้าสองสี่แปดเลขท้ายสามตัวสองแปดสองหกห้าหนึ่งเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ด งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามรางวัลที่หนึ่ง ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดเลขหน้าสามตัวห้าห้าสองสองห้าเก้าเลขท้ายสามตัวเก้าสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเลขท้ายสองตัวศูนย์หก งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองรางวัลที่หนึ่ง เก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่เลขหน้าสามตัวหกสี่สามเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสามตัวหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่แปดเลขท้ายสองตัวศูนย์สี่ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สองหกแปดห้าสามเลขหน้าสามตัวเก้าสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หกเลขท้ายสามตัวแปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าเลขท้ายสองตัวสามหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ห้าสี่หกเจ็ดสองเลขหน้าสามตัวศูนย์หกหกแปดศูนย์เจ็ดเลขท้ายสามตัวสี่สองหกหกสองแปดเลขท้ายสองตัวสี่สอง งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ารางวัลที่หนึ่ง เก้าสองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เลขหน้าสามตัวหกสองห้าเก้าเก้าเก้าเลขท้ายสามตัวศูนย์ห้าสี่ศูนย์เจ็ดหกเลขท้ายสองตัวศูนย์เก้า งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าห้าสามเจ็ดเลขท้ายสามตัวศูนย์แปดสามสองแปดหกแปดหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้า งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้าเลขท้ายสามตัวสี่ศูนย์หกสี่เก้าสองแปดแปดแปดเก้าเจ็ดหกเลขท้ายสองตัวเก้าห้า สถิติหวยงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ย้อนหลังสิบปีพบสถิติออกซ้ำคือเลขหนึ่งแปดหนึ่ง